ก่อนที่ผมจะได้เข้ามาเนี่ยเตรียมตัวมาเรียกว่านานทีเดียวนะครับ7 ปีกว่าเพราะว่าศาลชั้นต้นตัดสินมาเนี่ยก็เหมือนกับเรียกว่าคนติดคุกมาเลยหัวใจคิดแบบนั้นนะครับวันแรกนี่ผมเข้ามาก็เรียกว่านอนไม่ค่อยหลับนะครับวันแรกเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับ
เรียกได้ว่าที่ผ่านมาแฟนคลับก็ต่างส่งกำลังใจให้กับเสกโลโซพร้อมกับครอบครัวของเสกโลโซและทางกานต์วิภากรก็ได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเสกที่อยู่ในเรือนจำให้แฟนคลับได้ติดตามกันล่าสุดทางเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์กรมราชทัณฑ์ได้เผยแพร่คลิปราชทัณฑ์แหกหัก EP 4 ตอนเสียงจากคนหลังกำแพงโดยมีเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนักร้องร็อกชื่อดังได้เปิดใจถึงชีวิตในเรือนจำรวมไปถึงเรื่องการปรับตัวพร้อมบทเรียนที่ได้รับจากการใช้ชีวิตหลังกำแพงคุกเสกเล่าว่าแม้จะเตรียมใจมานานกว่า 7 ปีตั้งแต่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาก็รู้สึกเหมือนเป็นนักโทษมาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะใจเริ่มปรับสภาพแล้วโดยมีน้องๆที่เคยติดคุกมาเล่าว่าชีวิตในนั้นค่อนข้างลำบากแต่เมื่อได้เข้ามาอยู่จริงเสกกลับมองเห็นอีกด้านของเรือนจำเขาบอกว่าได้พบกับความรักความเข้าใจและการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้ต้องขังด้วยกันทำให้สามารถปรับตัวได้เร็วกว่าที่คิดและมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยได้ยินมาผมมีหน้าที่สอนน้องๆเล่นดนตรีแต่งเพลงให้กำลังใจผู้ต้องขังแล้วก็อัดรายการโทรทัศน์บ้างซึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีภาระหน้าที่ที่ดีในเรือนจำแห่งนี้เสกยังเล่าด้วยค่ะว่าคืนแรกเขานอนไม่ค่อยหลับแต่หลังจากผ่านไป 3-4 วันก็เริ่มตั้งหลักและเริ่มแต่งเพลงเพลงแรกนั้นชื่อว่าฉันคือกำลังใจโดยตั้งใจว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนจะขอทำประโยชน์ให้กับองค์กรนั้นเสมอผมเริ่มเขียนเพลงเกี่ยวกับกำลังใจเกี่ยวกับผู้ต้องขังและยังเป็นอาจารย์สอนน้องๆฝั่งการศึกษาเรือนจำอีกด้วย
ก่อนที่ผมจะได้เข้ามาเนี่ยเตรียมตัวมาเรียกว่านานทีเดียวนะครับ7 ปีกว่าเพราะว่าศาลชั้นต้นตัดสินมาเนี่ยก็เหมือนกับเรียกว่าคนติดคุกมาเลยหัวใจคิดแบบนั้นนะครับแล้วก็มีน้องๆที่เคยผ่านเรือนจำมาเนี่ยเล่าให้ฟังว่าข้างในก็ค่อนข้างลำบากทีเดียวนะครับแต่พอได้เข้ามาอยู่เนี่ยรู้สึกว่าผมได้มาเจอความรักความเข้าใจแล้วความช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันกันเนี่ยฮะก็รู้สึกว่าปรับตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่เพื่อนๆน้องๆเคยเล่ากันมาครับ ผมเองก็ได้รับหน้าที่ให้สอนน้องๆเล่นดนตรีนะครับแล้วก็แต่งเพลงให้กำลังใจนะครับน้องๆที่เป็นนักโทษเนี่ยนะครับแล้วก็อัดรายการทีวีบ้างนะครับก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีงานมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับก็รู้สึกว่าโอเคครับ
โดยเสกยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเขาเชื่อว่าผู้ต้องขังจำนวนมากสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างดี และขอส่งกำลังใจให้กับคนที่เคยกลับเข้าเรือนจำซ้ำหลายครั้ง โดยเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมฝากให้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้น เพื่อนๆ พี่ๆ นักโทษทุกคนขอให้มีความตั้งใจที่จะเป็นคนดี ปฏิบัติตามระเบียบในเรือนจำ เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ ดูแลตัวเองให้ดี นั่นก็เพียงพอที่จะใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างสงบ ตอนท้ายเสกขอโอกาสจากสังคมภายนอกให้เปิดใจรับผู้ที่เคยเป็นนักโทษโดยระบุว่านักโทษหรือคนที่ผ่านเรือนจำไม่ได้เป็นคนไม่ดีเสียทุกคน อยากให้บริษัทห้างร้านเปิดใจรับพวกเขาเข้าทำงาน ให้โอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
การผิดพลาดเนี่ยมีกันทุกคนนะครับแต่ผมเชื่อว่านักโทษหรือว่าผู้ที่ผ่านเรือนจำมานี้ก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตในสังคมด้านนอกได้นะครับผมก็เรียกว่าให้กำลังใจคนหลายคนทีเดียวนะครับที่อยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องของการเข้ามาอยู่ในเรือนจำหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าบางคนติดยาเสพติดบางคนขายยาเสพติดเนี่ยนะครับออกไปก็ขอให้ตั้งใจที่จะเลิกละยาเสพติดให้ได้นะครับก็เรียกว่าสังคมเปิดโอกาสให้ครับขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนักโทษทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่ชมอยู่นะครับขอให้ทุกคนมีความตั้งใจที่จะเป็นคนดีแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างถูกระเบียบเรียบร้อยในเรือนจำนี่นะครับเชื่อฟังผู้คุมที่ดูแลเราอยู่นะครับเท่านั้นผมคิดว่าน่าจะเพียงพอที่จะอยู่ในที่นี่ได้อย่างดีงามผมก็ต้องขอโอกาสจากสังคมภายนอกนะครับว่าคนที่เป็นนักโทษหรือผ่านเรือนจำมานี่นะครับไม่ได้เป็นคนที่ไม่ดีไปเสียทุกคนนะครับก็อยากให้สังคมแล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆที่จะรับเขาไปทำงานเนี่ยเปิดใจให้กว้างแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเขาด้วยนะครับพี่ๆผู้คุมทุกท่านนะครับที่ดูแลพวกเรานักโทษทุกคนนะครับก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่และความรักของทุกท่านเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราได้รับอย่างมีความเมตตากับพวกเราอย่างมากนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความสุข